นั่นทำงานหรือไปรบมาหัวยุ่งเชีย
เออจริงด้วยอ่ะโหพอมาเห็นสภาพตัวเองในกระจกแล้วแบบ โหยรับไม่ได้เลยอ่ะ
ยังสวยอยู่นะ
โอ้ย หัวฟูมากแล้วหน้าก็โคตรโทรมเลย เสื้อก็เหม็นเหงื่อมากเลยเนี่ย เราเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะ
อืม
แอบดูว่ะ
เห็นมาหมดแล้วจะอายอะไร
ลายจริงๆเลยนะเราอะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างอะเห็นว่าย้ายงานใหม่
อืม มันค่อนข้างเครียดมากเลยอะ คือแบบมันเป็นงานที่เราต้องใช้สมองเยอะมากๆแล้วไหนจะต้องเดินทางไกลๆอีก นี่เราก็ขับรถกลับมาจากชลบุรีเนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อยเมื่อยก็เมื่อย เมื่อคืนก็กว่าจะได้นอนอะ เราคิดเรื่อง present งานให้บอทั้งคืนเลย <sighs>
แล้ว เพื่อนร่วมงานโอเคไหมเขาช่วยหรือเปล่า
ก็โอเคนะ แต่มันเพิ่งเข้าไปทำแรกๆก็ยังวัดอะไรมากไม่ได้หรอก
อืม ก็ต้อง ปรับตัวไปแหละ เพิ่งเข้าไปเอง
ใช่ เหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องทนอะเพราะว่าเงินมันดีกว่าที่เก่า แล้ว วันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยนอนทั้งวันเลยเหรอเราอะ
ก็นอนบ้าง เล่นเกมแล้วก็เลื่อนดูนู่นนี่นั่นไปเรื่อยอะ จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกแบบ รู้ตัวอีกทีก็หมดวันแล้วอะ
สบายจังเลยนะคะคุณนายเออแล้วช่วงนี้มันมีหนังอะไรน่าดูบ้างปะ
เออจริงๆมันก็มีหลายแนวเลยนะ ทำไมอะอยากดูเหรอ
อืมก็อยากดูนะแต่โอ๊ย ปวดขามากเลยอะ
มานี่มา ขับรถมาตั้งไกลเนี่ยเดี๋ยวนวดให้
จริงเหรอ
อืมว่าแต่เสื้อสวยจัง
เพิ่งซื้อมาใหม่เป็นไง เซ็กซี่ปะ
เข้ากับแกมากเลย
ขอบคุณมาก
ถ่ายรูปกันไหม
เฮ้ย
ถ่ายได้ มา เราไม่บอกใครหรอก
จะดีเหรอ
อืม วันนี้แกสวยอะ
ห้าม ห้ามลงนะ
ไม่ลงหรอกนะเรารู้
หนึ่งสองสาม
น่ารักอ่ะ
อืม
ขอซื้อเก็บไว้ดู เวลาคิดถึงแกเราจะได้เปิดรูปดูไง มาเดี๋ยวเรานวดให้
ก็โอเค อย่าให้รูปมันหลุดออกไปกันละกัน
รู้แล้วนะ เราอ่ะไม่ทำให้แกเดือดร้อนหรอก
จ้า โอ้ อย่างตึงเลยอ่ะ
โทษที ขับรถมาตั้งไกลเนี่ย
อืม เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ผมสีนี้สวยอะเนี่ย
แน่นอน เราเปลี่ยนทุกไตรมาสแหละ
อืม ดูแลสุขภาพผมบ้างนะ
<laughs> ช่างบอกว่า กัดอีกไม่ได้แล้วนะคะ สงสารหัวตัวเอง อืม แล้วนี่ กับเขาอะ เป็นไงบ้าง
เขา เขาไหนอะ
เขาคนนู้นไง
อยากรู้จริงเหรอ
อืม
ก็ พอเราย้ายงานใหม่ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะ เรากลายเป็นแบบ ทะเลาะกันบ่อยมากเลยอะ เขางี่เง่า งอแง เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาทะเลาะหยุ่มหยิมจนเราแบบ ปวดหัว คือแกเข้าใจป่ะว่าเราเหนื่อยกับงานมา เราก็ต้องการ
อืม
กำลังใจพลังบวกจากคนที่เรารักไง แต่กลายเป็นแบบ พอคุยกันพอไปเจอกันก็ทะเลาะกันตลอดเราก็เหนื่อยกว่าเดิมมันก็ ไม่อยากพูดถึงอะ ช่างเหอะ
แล้ว ตอนมาอยู่กับเราอะ
แหมทำเป็นหลอกถามเรื่องอื่นเพื่อจะเข้าเรื่องตัวเองร้ายจริงๆเลย
ว่าไงล่ะ
ก็ อยู่กับแกแล้ว เราสบายใจ แกแบบ ทำให้เราหายเหนื่อย เนี่ยเวลาแกยิ้มอะโลกสดใสเราเห็นก็ชื่นใจแล้ว
บ้าจริง
คือเอาจริงๆอะ เวลาเราอยู่กับแกเราเป็นตัวเองไง เรามีอะไรเราก็ปรึกษาแก
อืม
และแกก็เข้าใจเรา รู้ใจเรา
อย่างนี้ก็ต้องมาหาบ่อยๆแล้วปะ
อันนี้ยังไม่บ่อยพอ รู้ป่าวว่า พักหลังๆมา เราเลือกที่จะมาหาแกมากกว่าไปหาแฟนเราอีกนะ
จริงเหรอ
ไม่จริงมั้งเนี่ย
แล้วถ้าอย่างนั้น
พอแล้ว ถ้าอย่างนั้นอะไร
ตอนนี้เรา มีสถานะเป็นอะไรกันเหรอ
ก็ คนรู้ใจมั้ง หรือ เพื่อนสนิท หรือ อะไรเดีย
อืม งั้น เรามาคบกันดีไหม
บ้าปะเนี่ย คบกันทั้งทั้งที่เรามีแฟนอยู่แกคิดอะไรอยู่อะ
ไม่บ้าหรอก เราก็คิดมาดีแล้วนะ
คิดดีแล้วเหรอ
อืม อืมจะว่ายังไงดีอะ เราแค่แบบ อยากทำให้ มันชัดเจนสำหรับเราสองคนนะ
เราเข้าใจ ว่าแกต้องการความชัดเจนแต่ว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็มีความสุขดีไม่ใช่หรอ
อืม จริงๆเราก็เข้าใจแกนะ แต่ว่าถ้าแกลำบากใจหรือว่ากลัวคนอื่นรู้อย่างเงี้ย แกไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าเราจะไม่บอกใครแน่นอน
คือเรื่องนั้นมัน ไม่หาหรอกเว้ยแต่ว่าแบบ คือเรามีแฟนอยู่แล้วไงแกก็รู้เข้าใจปะ
อืม
เราจะคบกันได้ยังไง
ก็ แกไม่ได้หลอกเรานี่แกก็ไม่ได้ปิดว่าแก มีแฟนแล้ว แกก็ไม่ได้บอกเราว่าแกโสดเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย เราคิดมาดีแล้วแล้วเราก็ ยอมรับ สถานะนี้ได้ แล้วก็ เรา จะไม่ไปก้าวก่าย คนของแก เราจะไม่ เรียกร้องอะไรจากแกเลย เราแค่อยากให้แบบ เวลาแกไม่สบายใจ แกก็ค่อยมาหาเรา หรือเวลาแกว่างแกก็ค่อยมาคุยกับเรา
คือ โหมันเป็นคำถามที่ ลำบากใจมากเลยอะ
เอาแค่ว่า อืมแค่แกรู้สึกดีกับเราแค่ แกอยากอยู่กับเรา แค่นี้มันก็มีเหตุผลมากพอที่ทำให้เราคบกันแล้วนะ
คือเรื่องใหญ่อะมันอยู่ที่เรามีคนอีกคนหนึ่งอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้อยากให้แกคบกับเราเพื่อที่จะรอเรา เข้าใจปะคือถ้าแกมารอเราอะมันก็ดูเราเห็นแก่ตัวไปหน่อยปะถ้าแกมีใครเข้ามาในชีวิตตอนนี้มีคนเข้ามาจีบหรือคนเข้ามาคุยอะแกเปิดใจได้เลยนะเว้ยแกไม่ต้องมารอเรา
เรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วงหรอก อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของคนอื่นอยู่ดีอะเราแค่แค่เราสองคนก็พอ เราคิดแบบนั้น
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเรื่องของเราสองคนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่เป็นความลับอะถ้าคนของเรารู้หรือมีคนอื่นรู้คนที่เสียคือแกนะ
คือจริงๆเราไม่ได้สนใจอะไรคนอื่นอยู่แล้วไง เราสนแค่เราสองคน แล้วก็เราไม่ได้อยากแย่งแกมาจากเขา เราแค่อยากช่วยดูแลแกอีกคน
โห
ยังไง
ประโยคเมื่อกี้นี่ทำเราใจเต้นแรงมากเลยรู้ป่ะ
งั้นให้เราดูแลแกอีกคนได้ไหมล่ะ
ขอคิดดูก่อนได้ไหม
คิดอะไรอีก ไม่มีอะไรต้องคิดแล้วเนี่ย
อันนี้คือมัดมือชกเหรอ
อืมเปล่าเราแค่อยากอยู่ในชีวิตแก อยากเป็นคนสำคัญในชีวิตแก แบบจริงจัง คบกันนะ
แน่ใจแล้วใช่ปะ
แน่ใจแล้วสิ
คิดดีแล้วนะ
อืม คิดดีมากๆ ไม่งั้นเราไม่ขอหรอก
ไม่ให้เปลี่ยนใจนะ
อืม
ถ้าเราตกลงแล้วก็คือตกลงเลยนะ
อืม <coughs> ขอใหม่ <coughs> คุณหมุดคะ
คะ
เป็นแฟนกับบูนะ
ตกลงค่ะ
เย้ มีแฟนแล้
<laughs> เวอร์มาก
ว อืมน่ารักที่สุดเลยแฟนใครเนี่ย
เดี๋ยวหอมข้างเดียวได้ไงมันก็ไม่ ไม่เสร็จพิธีนะแบบเนี้ย
เอา อืมต้อง <laughs> เอาให้ครบ ครบยัง
ครบแล้วห้ามเลิกนะ ขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆเราตลอดเลย
อืม รักนะคะ
รักเหมือนกันค่ะ
เย้ แฟนกันวันแรก
Anniversary one day อ่ะ
เออวันเดย์ไปเลย อืม เขาจะดูแลเธอให้ดีที่สุดเลย
ทำให้ได้อย่างที่พูดนะจ๊ะ
ครับ
กินข้าวกัน
ไปอ่ะจะสั่งมาหรือจะลงไปกินข้างล่าง
ลงมากินข้างล่างก็ได้ร้านเปิดใหม่น่ากินมากเลย
อ๋อเหรอ
อืม
โอเคไป โทรศัพท์ก่อน ไปเร็วคุณแฟน คุณแฟน
ใจเย็นๆ
<laughs>